วันนี้ออกัสจะมาพาทุกคนมาดูการทำการบ้าน วันนี้เขียนตัวอะไรครับออกัส ตัวอะไรนะ
เขียน
ตัว A
เอ
A อะไรนะ
เอมดครับ
A N มด ใช่ เก่งมาก อ่ะ วันนี้ก็เริ่มเขียนเป็นการทำงานการบ้าน ที่บ้าน เขียนอย่างตั้งใจเลย โอเค
อะไรนะ
เขียนแบบตั้งใจมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค ต่อไป โอ้เจ๋งป่ะ อ่ะ ตัวถัดไปเลยครับ
ฮะ
ทำตัวถัดไปเลย วันนี้ได้2ตัวแล้ว ตัวถัดไป ทำต่อเลยครับ ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จยัง
ยัง
ตรงไหนลืมตรงไหน ใช่ โอเค เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แล้วข้างล่างล่ะ
ข้างล่างเอาไว้ทำ
อ่ะ ยังเลยทำต่อเลยครับ
ไหมครับ
ทำให้เพื่อนๆดูเลย แล้วทำให้เพื่อนๆดูเลย
ถ้าทำให้ เพื่อนดูล่ะ
อ่ะทำให้เพื่อนดูก่อนครับ ทำยังไง อ่ะ ตัว A ของเรา โอเค โอเค แล้วทำอะไรต่อข้างล่างเลยไหม โอเค มาทำต่อกันเลย การบ้านตัว A ครับ ของเด็กอนุบาล1ครับ โอเค ไหนไปเริ่มเลย อ่ะ
เอากระทาย
ทำต่อเลยครับ
พูดด้วย
อ๋อทำต่อเลยพ่อดูอยู่ โอเค อ่ะเหลืออะไร แจ่มไป อือหือ อือหือ แล้วก็ตัวสุดท้าย ชิบ เย้เสร็จยัง
ใช่แล้ว
เย้นี่คือผลงานของ น้องออกัสในการทำตัวอะไรครับ ตัว A ใช่ไหม
ใช่
A A N อะไรนะ
แอนมด
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ให้กันด้วยนะคะฉันโย โยโย